ผู้ใช้งาน TikTok ชื่อ Beat by Richie เขาได้โพสต์คลิปสุดหลอนนี้เอาไว้ใน TikTok ของเขาเอง โดยที่คลิปดังกล่าว มีผู้ชมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และมียอดวิวถึง 8,500,000 วิว ในคลิปเราจะเห็นริชชี่กำลังนอนพักผ่อนอยู่บนเตียงกับแฟนสาวของเขา พร้อมทั้งถ่ายวิดีโอไปด้วย และทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันอย่างมีความสุขไปตามปกติ แต่แล้วอยู่ๆ เมื่อริชชี่หันหน้ามองไปยังอีกด้าน มันก็มีใบหน้าลึกลับสีดำพุ่งเข้ามาจ้องหน้าเขาอย่างรวดเร็ว และลักษณะของใบหน้านั้น ก็ดูเหมือนใบหน้าของคนที่มีสภาพเละเทะเป็นอย่างมาก และคลิปก็ได้จบลงทันที กรุสยองอยากให้เพื่อนๆทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณ ตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเราแต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปวันนี้กรุสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผีที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัวจนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืนอย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วยหากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียวโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกันด้วยความปรารถนาดี ในปี 2014 เรือฟริเกตลำหนึ่งของกองทัพเรือซึ่งไม่ทราบว่าเป็นของประเทศใด ถูกนำเข้ามายังท่าเรือแห่งหนึ่งเพื่อทำการปลดประจำการ และการปลดประจำการเรือลำดังกล่าว จะต้องมีการสำรวจอย่างถี่ถ้วนและจัดทำเป็นเอกสาร พนักงานชายคนหนึ่ง เขาได้รับมอบหมายให้เข้าไปในเรือลำนั้น และให้ทำการถ่ายรูปบริเวณต่างๆของเรือทั้งหมด และในช่วงเวลาดังกล่าว เรือลำนี้ไม่ได้มีอาวุธหรือวัตถุอันตรายใดๆอยู่อีกแล้ว สิ่งที่พนักงานชายคนนี้นำติดตัวไป จึงมีเพียงกล้องถ่ายรูปและไฟฉายเท่านั้น และเมื่อเขาได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้น ก็ได้ทำการส่งรูปถ่าย ให้ยังหัวหน้าของเขาทันที ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้รับการติดต่อมาว่า ใครคือคนที่ถือขวาน และยืนอยู่ในภาพภาพหนึ่ง เมื่อเขาได้รับการติดต่อเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากและได้รีบตรวจสอบดูภาพดังกล่าว ซึ่งภาพภาพนั้น มันเป็นภาพถ่ายอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าขนหัวลุกก็คือ มันได้ปรากฏร่างปริศนา ที่ยืนถือขวานและจ้องมองเขาอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น การแต่งกายของร่างดังกล่าว ก็ดูเหมือนจะเป็นชุดของลูกเรือที่ประจำการอยู่ในห้องเครื่องยนต์อีกด้วย และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเรือทั้งลำอีกครั้ง มันก็น่าแปลกมาก ที่ไม่ได้พบใครอยู่เลย และกล้องวงจรปิดของบริเวณดังกล่าว ก็ไม่ได้ตรวจพบว่ามีบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต ขึ้นไปบนเรือลำนั้นอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รับชมเรื่องราวนี้แล้ว มีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง ผู้ใช้งาน Reddit ชื่อ Freedom Different 9277 ได้อัปโหลดคลิปนี้ลงในเว็บไซต์ Reddit ซึ่งได้บอกเล่าว่ามันถูกถ่ายโดยชายชาวอินเดียคนหนึ่ง เขานั้นอาศัยอยู่ในรัฐโอริสสา ประเทศอินเดีย ในช่วงค่ำของวันหนึ่ง ขณะที่เขาและเพื่อน กำลังขับรถแทรกเตอร์กลับบ้าน ในระหว่างทาง เขาได้พบเข้ากับร่างลึกลับสีขาวร่างหนึ่ง ยืนขวางบริเวณถนนเล็กๆเส้นหนึ่งอยู่ ทำให้พวกเขาเกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก ว่าร่างนั้นคือใครกัน แต่แล้วอยู่ๆ เครื่องยนต์มันก็ได้ดับลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ชายที่เป็นคนขับ พยายามสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้ง แต่มันก็ไม่มีท่าทีว่าจะติดเลย ทุกๆคนจึงขวัญผวากันมากขึ้นเรื่อยๆ พอรอบๆตัวของพวกเขา มันมีแต่ความมืดมิดเท่านั้น และรถของพวกเขา ก็ได้ติดๆดับๆแบบนั้นอยู่หลายครั้ง แต่ที่น่าแปลกก็คือ บางครั้งที่ไฟหน้ารถติดขึ้นมา ก็จะได้พบเจอกับร่างนั้นอีก แต่เมื่อไฟดับลงและติดขึ้นมาอีกรอบ ร่างนั้นมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เป็นแบบนี้ซ้ำๆจนคลิปจบ ทำให้เราไม่อาจจะรู้ได้เลย ว่าพวกเขานั้น พบเจอเข้ากับอะไร หรือมันอาจจะเป็นการแกล้งกันสนุกๆหรือไม่ เราเองก็ไม่อาจทราบได้เลย
ଚାଲ ଚାଲ ଚାଲ।
คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้โดยผู้ชมฟุตบอลรายหนึ่ง ที่เขานั้นได้ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ในระหว่างที่การแข่งขันฟุตบอลอันดุเดือดกำลังดำเนินการไปเรื่อยๆ มันกลับพบบางสิ่งที่น่าขนลุกปรากฏขึ้นมา ถ้าเราสังเกตดูให้ดี ก็จะพบว่ามันได้ปรากฏร่างลึกลับสีดำขนาดใหญ่ โผล่มาในสนาม ใกล้ๆกับผู้เล่นคนหนึ่ง ในช่วงเวลาที่การแข่งขันกำลังดำเนินไป แต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นคนดังกล่าว และผู้ชมคนอื่นๆ รวมถึงตัวเขาเอง ก็ไม่ได้สังเกตเห็นร่างดังกล่าวเลยในตอนนั้น นอกจากนี้คลิปดังกล่าวก็มีภาพที่ไม่ชัดเจน เราจึงสันนิษฐานว่ามันคงจะถูกถ่ายเอาไว้นานมากแล้ว โดยที่ข้อมูลของคลิปนี้ก็ไม่ได้มีมากนัก ทำให้เราไม่อาจทราบได้เลยว่า จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ กล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง มันถูกติดตั้งเอาไว้ในบริเวณลานจอดรถแห่งหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือที่มาของเรื่องราวสุดหลอน ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะอยู่ๆรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง ที่ถูกจอดไว้อย่างดี มันก็ได้ค่อยๆเคลื่อนที่ได้เองอย่างไม่มีสาเหตุ นอกจากนั้น การเคลื่อนที่ของมัน ก็ยังสามารถหยุดการเคลื่อนที่เพื่อเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางได้เองอีกด้วย และมันก็เกิดขึ้นอยู่แบบนั้น ค่อนข้างนานพอสมควร จนมันได้ล้มลงในที่สุด นี่ถือเป็นเรื่องที่แปลกมากๆที่รถจักรยานยนต์ซึ่งจอดไว้เช่นนั้น จะเคลื่อนที่ในลักษณะเช่นนี้ได้เพราะถ้าหากว่าพื้นบริเวณลานจอดรถเอียงมากเกินไป หรือขาตั้งไม่แข็งแรง มันก็คงจะล้มไปแล้วคงไม่สามารถเคลื่อนที่ในลักษณะเช่นนี้ได้เป็นเวลานาน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง คู่รักชาวญี่ปุ่นคู่หนึ่ง ทั้งคู่ได้ไปเดินเล่นที่ริมทะเลแห่งหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานั้น อากาศก็เย็นสบายและมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อทั้งคู่มาถึง ก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และได้ถ่ายวิดีโอไปด้วย และหลังจากนั้นเขาก็ได้ถ่ายไปยังทะเล ก่อนที่จะหันกลับมายังแฟนสาวของเขา แต่มันก็ได้มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เพราะมันได้มีใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง โผล่มาจากด้านข้างแฟนสาวของเขา ก่อนที่จะหายไป ซึ่งมันทำให้เขานั้นตกใจจนสะดุ้ง และท่าทีของแฟนสาวเขาก็เปลี่ยนไป จากที่เคยร่าเริงก็กลายเป็นว่าเธอนั้น ยืนอยู่นิ่งๆโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย เขาจึงรีบพาแฟนสาวของเขา ออกจากที่นั่นทันที
魚いるかな？
もしかしたらいるんじゃない？
あ、今、晴れた。
え、本当に？
いるからな、きっと。
いや、イルカなの？え、嘘だ。イルカいないでしょ。
じゃあ、クジラ？
いや、クジラ跳ねるっけ？ <laughs>
晴れないか。
跳ねないと思うよ、多分。うん。
そこに誰かいる。
ん
誰かいるよ。
いや、大丈夫だよ。誰もいないよ。 <laughs>
อันดับที่หนึ่ง
หญิงสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เธอได้ซื้อ iPad มาใหม่ และเป็นธรรมดาของคนเรา ที่เมื่อได้ของใหม่มาแล้ว ก็อยากจะทดสอบดูว่ามันจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเธอเองก็จะทดสอบกล้องของ iPad ตัวนี้ โดยการถ่ายรูปของเพื่อนเธอ ในห้องพักของเธอเอง ซึ่งภายในห้องนั้นก็ไม่มีใครอีกนอกจากเธอและเพื่อน ซึ่งเมื่อเธอได้หันกล้องไปทางเพื่อนเธอในตอนแรกนั้น เหตุการณ์มันก็ปกติดี แต่เมื่อเธอได้หันกล้องไปอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง มันกลับมีร่างของใครบางคน ยืนอยู่ด้านหลังของเพื่อนเธอ ซึ่งร่างนั้นมีลักษณะที่น่าขนหัวลุกเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้เธอตกใจจนต้องรีบวาง iPad ลง และถอยออกจากบริเวณนั้นทันทีด้วยความกลัว
像である。生放送中に霊が映り込んだとして話題となり、その後、ダウンロードしていたユーザーがネット上に流出させたものだ。
はい、はい、こんな感じで、あ、すごい、さすが綺麗に撮れております。よいしょ。
ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า